โอ้ย
ได้จับไหมได้จับไหม
ช่วยติดหน้าไหม
ได้จับไหมครับ ได้จับไหมได้จับไหมได้จับไหม
ไม่อยากจับเลยเดี๋ยวแก้มหายคนจำไม่ได้
ได้จับไหมได้จับไหม
ขอบคุณครับดื่มน้ำสักนิดนึง
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
เฮ้ย ละลายแล้วมั้งไอติมเมื่อกี้ เมา ขอบคุณครับมา
ไรอันแดนเซอร์น่ารักมาก
แดนเซอร์น่ารักมากถูกใจ มาบอกแค่นี้ ขอบคุณครับ
พี่ไรอันถ่ายรูปให้หน่อย
หลายคนสงสัยนะครับทำไมเอ๊ะผู้หญิงคนเมื่อกี้มาพูดอะไรอยู่เป็นป้าผู้มาเกิดเกล้าผมเองครับผม ขอบคุณมาลัยด้วยครับคุณแม่ครับขอบคุณมากฮะ มงกุฎด้วยขอบคุณครับ แดนเซอร์น่ารักมาก เอากลับบ้านเลยไหมล่ะชอบนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากคุณแม่ ป้าป้อม ป้าป้อมเป็น เขาเรียกว่าเป็นป้าคู่บารมีผมเองฮะ ครับ นัดแม่ชกอ๋ออย่าเลยครับช่วงนี้เขาเบาหวานขึ้นอยู่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะน้องฟ้าแม่เขาเรียกครับ โอเคไหมฮะ มีใครเหนื่อยมาผมบ้างไหมครับ ไม่มีนะโอเคครับเหนื่อยคนเดียว แม่เหนื่อย แม่เต้นยังไงบ้างท่าแม่เมื่อกี้ อย่างนี้ โอ้น่าเหนื่อยอยู่เนาะขอบคุณครับ ได้ฮะ วันนี้จดหมายเยอะมาก ขอบคุณครับติดหน้าเลยอันสิครับโอ้โหถ้าติดหน้าคนอื่นละฮาเลยนะ ขอบคุณครับ อ้าวมาลายขาดไปแล้ว เป็นนิมิตหมายที่ดีเหลือเกินขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอเพลงด้วยโอเคฮะอ่ะใส่มาเลยครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวยขยี้ใจมาอีกแล้วนะครับนะฮะ ขอบคุณมากครับ อะไรร่วงเมื่อกี้ ดอกไม้ครับนะฮะ นึกว่าเห็นม่วงๆนึกว่าแบงค์500ไม่ใช่ฮะ มา โอเคเขาอยู่เฉยกันนะเดี๋ยวโดนทิ้ง อะไรนะแม่ ใครเรียกนะ แม่เขาเรียกโอเค ไปอีกแล้วน้องฟ้าไม่ได้ติดสักที ขอบคุณมากฮะ ตามมาจากโคราชกุหลาบแดงด้วยโอ้ตายแล้วกุหลาบแดง ปิดได้ ได้นะแป๊บนึงนะวัยรุ่นแป๊บนึงนะ เอามา ขอบคุณครับเอามาร้องเพลงต่อเลยนะฮะ ขอบคุณครับ ยมบาลเจ้าขาครับ500ขอบคุณมากฮะ ยมบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไม ถึงคนดีๆต้องไปเมืองผีกันโดยง่ายได้ ยมบาลเจ้าขา คนชั่วช้าทำไมไม่ตาย ชั่วช้าหน้ากว้างแถมยังลอยชายส่วนคนที่หลบหายล้มตายไปทีละคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้น เมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมบาลเจ้าขา เชิญฉันว่าสักนิดหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียทีละคนสองคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมบาลเจ้าขา เชิญฉันว่าสักนิดหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านออกไปเมืองผีเสียทีละคนสองคน ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตรับไมค์ก่อน